ครับเดี๋ยวก่อนอื่นผมอยากแนะนำอุปกรณ์ในการวาดภาพสีน้ำมันให้กับทุกท่านได้ทราบก่อนนะครับ เริ่มต้นที่ขาหยั่งสำหรับการเขียนรูปสีน้ำมันเนี่ย มันจะมีผลิต ด้วยวัสดุหลายอย่างครับ เช่นไม้เหล็กหรือเป็นอลูมิเนียมก็มีปัจจุบัน ซึ่งขาหยั่งเนี่ยเราควรจะเลือก แบบที่ ลองกลางขาทั้ง3ข้างดูแล้วรู้สึกว่ามันแข็งแรง ทนทานแล้วก็ไม่ควรมีน้ำหนักหนักจนเกินไป จากประสบการณ์ของผม ขาหยั่งที่ทำด้วยอลูมิเนียม จะน่าสนใจที่สุดเพราะว่ามีความคงทนแข็งแรง และน้ำหนักเบาพกพาสะดวก ต่อไปเป็นเฟรมผ้าใบสำหรับเขียนรูปนะครับเฟรมผ้าใบเนี่ยมันจะมีอยู่2แบบที่ผมเห็นวางขายอยู่แบบแรกคือแบบนี้แบบที่มีลักษณะพื้นผิวของผ้าใบที่ขรุขระ ส่วนอีกแบบนึง มันจะเป็นผิวลักษณะค่อนข้างเรียบแล้ว ดูแล้ว มันจะแห้งๆหน่อยซึ่งผมคิดว่าแบบนั้นไม่ค่อยเหมาะสมกับการวาดสีน้ำมันเพราะจากการที่ผมเคยสอนบุคคลทั่วไปแล้วเขาซื้อเฟรมแบบนั้นมาใช้เนี่ย มันจะดูดสีมากอย่างสมมุติเราป้ายสีไปเนี่ย เราคิดว่ามันฉ่ำเท่านี้แล้วแต่พอมันแห้งมันจะหายลงไปอีกประมาณ 30-40% เพราะฉะนั้น เฟรมหรือแคนวาสเนี่ยเราควรเลือกแบบ ที่มีผิวขรุขระจะดีกว่า สีน้ำมันที่เราจะใช้ในการฝึกหัดระบายเนี่ย ผมอยากแนะนำให้ใช้สีเกรดนักเรียนหรือเกรด student สีน้ำมันตามร้านค้าทั่วไปที่มีวางขายเนี่ยจะมีอยู่2เกรดคือเกรด student กับเกรด artist สีเกรด artist เนี่ยจะมีราคาที่แพงกว่าสี student อยู่พอสมควร เบื้องต้นเนี่ยเรายังไม่ค่อยชำนาญเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราใช้สีถูกก่อนดีกว่า ซึ่ง เราควรจะซื้อให้ หลากหลายเฉดอย่างเช่น เฉดเหลืองเราก็ไม่ควรจะมีเหลืองเดียวเราควรจะมีเหลืองมะนาวเหลืองสดหรือเหลืองที่ เป็นสีเบรกเป็นสีตุ่นเนี่ยอย่างเช่นสี yellow oak ตัวนี้ ส่วนสีขาวเนี่ยผมแนะนำอยากให้ซื้อหลอดใหญ่ เพราะว่าจะเป็นสีที่เราใช้ค่อนข้างบ่อยใช้ทุกครั้งแล้วใช้ ปริมาณเยอะกว่าสีอื่น ต่อไปเป็นจานสีนะครับ จานสีมันจะมีแบบสำเร็จรูปขายซึ่งเป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งเราสามารถ จับเพื่อ พกพาออกไปนอกสถานที่ได้สะดวก แต่ถ้าเราทำงานในสตูดิโอหรือที่บ้านเนี่ยเราอาจจะดัดแปลงจานสีเอาเองได้จากการหาแผ่นไม้ แล้วเอา พลาสติกใสมาปูด้านบนของมันในส่วนที่เราต้องการจะใช้ผสมสี พอเราใช้เสร็จแล้วเราก็ลอกพลาสติกผืนนั้นออกทิ้งไปเลย หรือไม่อาจจะใช้ แผ่นกระเบื้องปูพื้นที่มีสีอ่อนๆอย่างเช่นสีขาวหรือสีครีมก็ได้ ต่อไปเป็นน้ำมันผสมสีนะครับน้ำมันผสมสีน้ำมันเนี่ยมันจะมีอยู่หลายชนิดแต่ที่นิยมใช้กันทั่วไปคือ linseed เนี่ยจะมีอยู่2แบบคือแบบแห้งเร็วกับแห้งช้า ผมอยากแนะนำให้ใช้ linseed แบบแห้งเร็วก็น่าจะสะดวกเพราะว่า เราสามารถที่จะระบายทับได้ ใน ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากเราระบายไปแล้ว ซึ่งเวลาเราจะใช้เนี่ย ให้หาฝาหรือหาขวดแก้วเล็กๆมาใส่มันเพราะว่าเราจะใช้ทีละนิดเราเทไปแค่ในปริมาณที่เราคิดว่าเราใช้ก็พอ ต่อไปเป็นพู่กันนะครับ พู่กันสีน้ำมันเนี่ยมันมีอยู่หลายแบบหลาย ยี่ห้อหลายชนิดเหมือนกันแต่ว่าพู่กันที่เหมาะสมเนี่ยกับสีน้ำมันเนี่ยคือพู่กันแบน พู่กันแบนมันจะมีขนอยู่หลายลักษณะมันจะมีทั้งขนแข็งและขนอ่อน ในช่วงฝึกหัดระบายเนี่ยผมอยากให้ซื้อพู่กันลักษณะขนแข็งมาใช้ก่อน นี่เป็นพู่กันยี่ห้อค่อนข้างดีลูกศิษย์ผมคนหนึ่งซื้อมาฝากจากฝรั่งเศส แต่ว่าในการฝึกหัดเนี่ยผมคิดว่าเราใช้พู่กันจีน เป็นพู่กันลักษณะแบบนี้แหละแต่เป็นพู่กันจีนซึ่งมีราคาถูก เป็นด้ามไม้ผมว่าเหมาะสมกว่าเพราะว่า มันอาจจะไม่ค่อยคงทนเท่าไหร่แต่ว่า เราอยู่ในช่วงเริ่มต้นเรายังไม่จำเป็นที่ต้องใช้ของมีราคาแพงมากนะ ซึ่งพู่กันเนี่ย เราควรจะมีหลายๆเบอร์ ไว้เลือกใช้ให้เหมาะสมกับลักษณะภาพของเรา บางครั้งเราอาจจะมีพู่กันกลม พู่กันที่เป็นหัวกลมเอาไว้ใช้เก็บรายละเอียดเช่นกิ่งไม้หรือ เอาไว้ใช้ป้ายในบางลักษณะมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ตั้งแต่โบราณคือน้ำมันสนหรือภาษาอังกฤษเรียกว่าเทอร์เพนไทน์
ที่ก็ใช้
แต่ว่าน้ำมันสนเนี่ยข้อเสียมันคือกลิ่นมันแรงมากแล้วมันมีผลต่อระบบหายใจ หลังๆบางคนก็หันมาใช้ น้ำผสมแฟบก็สามารถล้างพู่กันได้เหมือนกันแล้วเวลาเราใช้เสร็จแล้วขั้นสุดท้ายเราอาจจะค่อยไปล้างน้ำมันสน เพราะไม่งั้นเวลาเราระบายสีเนี่ยกลิ่นน้ำมันสนมันจะอาจจะทำให้เราเวียนหัวได้ ดินสอนับเป็นสิ่งที่ มีความสำคัญในการฝึกหัดวาดสีน้ำมันอย่างมาก เพราะว่าในช่วงแรกเนี่ยเรายังไม่มีความแม่นในการ drawing พอ เราไม่สามารถจะใช้สี drawing ไปก่อนได้ คือบางคนอาจจะใช้ดินสอ HB ในการร่างภาพสีน้ำมัน ซึ่งผมคิดว่ามันเหมาะสมกับ บางครั้งบางโอกาส และบางครั้งก็ไม่เหมาะสม เพราะว่าคาร์บอน ของดินสอเนี่ยเวลาที่เราระบายไปมันจะออกมาผสมกับสีที่เราผสมไว้ ซึ่งวิธีอีกวิธีหนึ่งคือใช้ดินสอสี โดยเราดูโครงสีภาพที่เราต้องการระบายก่อนว่า มีสีไปในโทนไหน แล้วเราก็ใช้สีนั้นร่าง เมื่อเวลาเราระบายแล้วสีของดินสอสีมันจะกลมกลืนไปกับสีที่เราต้องการป้ายลงไป อย่างสุดท้ายเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันครับ คือขาดไม่ได้คือผ้ากันเปื้อน หรือผ้าเช็ดสีเนี่ย คือ บางคนอาจจะใช้วิธีการเวลาระบายจะระบายสีน้ำมันเนี่ยเขาอาจจะมีเสื้อเก่าๆตัวหนึ่งมาสวมทับ หรือเป็นผ้ากันเปื้อนเหมือนผ้ากันเปื้อนที่เราใช้ในครัวก็ได้ แล้ว ต้องมีผ้าอีกผืนหนึ่งแยกออกมาเพื่อไว้ใช้เช็ดพู่กัน แล้วก็ใช้เช็ดสีที่มันหกเลอะเทอะ เพราะกิจกรรมสีน้ำมันเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างเลอะเทอะ ถ้าเราไม่มีผ้ากันเปื้อนหรือไม่มีผ้าไว้เช็ดอะไรเลย ตัวเราจะมอมแมมไปทั้งตัว แล้วสีน้ำมันค่อนข้างซักยากเหมือนกันครับ ถ้าเลอะเสื้อผ้าแล้ว เพราะฉะนั้นเราป้องกันไว้ก่อนดีกว่า